โอเคครับครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ นี่จะมารีวิวนะ เป็นงานเลี่ยมพระนะครับกรอบทอง แกะลายนะ แต่ติดไข่ปลารอบนะ รอบองค์ด้านหน้านะ ก็ เป็นลูกค้าใหม่นะ ลูกค้า ตามมาจาก Facebook YouTube อะไรประมาณนี้นะเขาเห็นผลงานของทางร้านนะ ก็เคยทำงานลักษณะแบบนี้ไปพิมพ์ลักษณะแบบนี้ไปแต่สั้นกว่านี้นะ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรรูปหล่อเหมือนกันแต่องค์นั้นเขาจะเล็กกว่านี้นิดนึง อันนี้เป็นพิมพ์สากลนะ เนี่ยครับ พิมพ์นี้ทำบ่อยๆนะครับ แต่ก็ทำหลายกรอบนะ บางทีลูกค้าก็มาประซุ้มธรรมดา แกะลายธรรมดาบางทีก็ลงยานะ แต่อันนี้ลูกค้าตามมาเพราะว่ากรอบติดไข่ปลารอบเป็นฟิลลักษณะแบบนี้นะหวานๆนะครับ ก็ อันนั้นเล็กกว่านี้ อันนี้ใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่านะครับ ก็ ไข่ปลารอบก็อย่างที่เห็นนะครับ เขาจะเรียงไข่ปลาเป็นเม็ดๆๆแล้วที่ มันดูแปลกตาไปเนี่ยก็มีเกลียวเชือกด้านในเล็กเส้นเล็กๆวางอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะทำให้ดูไม่หลงไม่เหลงไป มันจะดูแบบมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในนะ ถ้ามีเส้นเชือกนะ ไอ้พวกนี้ทำได้หมดนะครับ แต่ปัญหาคือก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีก จริงๆเส้นเชือกติดตรงนี้ได้นะ แต่มันจะดูแปลกๆเขาก็เลยเอาออก ก็เป็นเชือกในอยู่ข้างล่างแล้วก็ไข่ปลาข้างบน ค่อนข้างต้องใช้เวลาในการวางไข่ปลาพอสมควรนะครับ แล้วก็ข้างๆก็เป็นห่วงสามรอนติดไข่ปลาเม็ดใหญ่กัน ที่เราทำที่ร้านผมทำปกติอยู่แล้ว อันนี้ก็กัน เพื่อความเหนียวในการยึดติดนะ ก็มีห่วงแล้วก็มีไข่ปลา แล้วก็ลายมาเรื่อยๆด้านข้างนะ แล้วก็ยี่ขอบนะที่เป็นเส้นขอบเหมือนกรอบนะครับ ด้านหลังก็ ลายกระหนกปาดธรรมดานะ แล้วก็ฐานก็จิกจุนทรายแล้วก็ปาดให้มันดูเป็นฐานนะครับ ทรงนี้พยายามควบคุมน้ำหนักดีไว้ว่าอย่าเกิน 8 กรัมนะครับ จะทำออกมาเสร็จแล้ว อยู่ประมาณ 7.62 กรัมนะ ก็ประมาณ 2 สลึงพอดี ลูกค้ามีกรอบทองเก่ามาแลกนะ ก็ตีราคาแลกกันไปนะครับ ส่วนตัวพระไม่ต้องพูดถึงกันก็ได้นะครับ เขาพูดเป็นที่สากลที่เรารู้ๆอยู่แล้วคือรูปหล่อลอยองค์นะครับ หลวงพ่อโสธรนะพ่นทรายนะ เนื้อพ่นทราย อันนี้นิยมมาก พูดถึงหลวงพ่อโสธรก็รู้กันอยู่แล้วว่า คืออะไรนะ กรมตำรวจนะ เป็นกรมตำรวจ ประวัติศาสตร์ตำรวจอะไรประมาณนี้ พิมพ์นี้พิมพ์นิยมมากนะคนใช้กันเยอะมากเลยนะครับผม สายเมตตาค้าขายนี่ได้หมดนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ ทางร้านรับเลี่ยมทองอย่างเดียวนะครับไม่รับจำหน่ายพระนะครับ คือถ้าท่านใดสนใจอยากจะเลี่ยมนะดูคลิปนี้แล้วอยากจะเลี่ยมก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของ งานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปหรือดูคลิปแยกนะครับถ้าท่านใดชอบดูคลิปแยกก็ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับจะมีภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับช่วงหลังๆเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆอาจจะทำน้ำหนักมากกว่านี้แต่ช่วงหลังเนื่องจากทองแพงนะ ผมทางร้านก็จะพยายามบอกช่างสั่งช่างให้ พยายามควบคุมให้ได้เท่าที่ทำได้นะแต่ตรงอย่างตรงเนี้ยจะไม่ควบคุมก็ยังปล่อยปกติเพราะต้องใช้น้ำหนักทองค่อนข้างเยอะตรงโซนนี้เพื่อให้รับน้ำหนักมันไว้นะแต่ส่วนอื่นก็จะพยายามทำให้บางลง แต่ส่วนบางส่วนก็ยังแข็งแรงเท่าเดิมหมายถึงบางส่วนที่บางไม่ได้ก็จะบางไม่ได้นะครับ ก็ออกมาก็เนี่ยครับเต็มที่ปกติทรงนี้น่าจะ8กว่าๆละ ก็ทำมาได้ประมาณ 7.62 กรัมนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดสนใจนะ ท่านใดส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะ ห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์นะครับเพื่อเพิ่มช่องทางการมองเห็นนะครับหมายถึงถ้าคุณท่านกด Subscribe เนี่ยคลิปที่ผมโพสต์ก็จะไปถึง ท่านนะครับถ้าไม่ Subscribe มันก็จะมองไม่เห็นนะช่วงหลังเขาปิดกั้นการมองเห็นนะก็เพื่อการเติบโตของช่องของทางร้านด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ